ง เซบัง ครับเอาขยับข้าง
ทุ่งศรีเมืองอุดรธานี พี่น้องอีสานทั้งภาค และพี่น้องที่ดูอยู่ที่บ้านทั่วประเทศเลยค่ะรวมทั้งทั่วโลกด้วย เพื่อที่จะทักทายพี่น้องทั่วโลก เราใช้คำว่าอะไรเซอะไรนะ เซ มาเรียนเอาที่นี่นะคะเซอีกที เอาเลยงั้น เราต้องขอบใจ ไอ้ที่ทำให้เกิดความคึกคักมีชีวิตชีวาในหมู่คนเสื้อแดงทั่วประเทศอุณหภูมิเลือดขึ้นสูงหมดทุกคนเลย ครั้งนี้มันเป็นการแสดงให้เห็นว่า ในประเทศนี้ความพยายามที่นาดกลับคืนจากประชาชนยังมีอยู่ตลอดเวลายอมหรือเปล่าคะ80 ปีก็ยังทำอยู่อย่างนี้ นี่เราสู้มา6 ปี ครั้งแล้วครั้งเล่า ต่อไปไม่ได้อีกแล้วใช่ไหมพี่น้อง เผชิญหน้ากัน เพราะเราคิดว่าเพียงแต่ตะโกนเซ ตะโกนแบบนี้เนี่ย สารทั้งหมดและทั่วประเทศมันก็มีความสั่นสะ วันนี้ยินดีอย่างยิ่งที่มาที่นี่เพราะว่า ยังอยู่ที่เชียงใหม่ พี่น้องเชียงใหม่มีคับข้างปรบมือให้กับภาคเหนือด้วย ตั้งแต่เวียนมาพี่น้องทุกที่แสดงความรู้สึกว่ากระตือรือร้น อยากจะไป กระทืบ เสไอ ทุกที่เลยได้ยินหรือเปล่าพลเอกบุญเลิศแก้วประเสริฐหรือเสไอนั่นแหละ เขาบอกว่าเขาจะเอาคนมาสักล้าน แต่ว่าวันนี้เราก็ไม่เยอะก็ได้ แต่ถ้าจะมาสักล้านวันนี้ยังดูเหมือนกับว่าประมาณไม่ถึง1,000 คนที่อยู่ที่กรุงเทพ เขาเตรียมตั้งเวทีแล้ว เตรียมตั้งอาจารย์ธิดายังงงถ้าจะให้คนล้านคนมึงจะเอาเก้าอี้มาล้านตัวมาตั้งเพราะว่าเก้าอี้ที่ตั้งอยู่เนี่ยเห็นมีอยู่ค่ะ แต่ว่า สันดานคนเหล่านี้ซึ่งไม่ใช่คนดีเขาคิดว่าเขาเป็นคนวันนี้มีนิสิตนักศึกษาโครงการไฟเขียวเขาไปเดินผูกริบบิ้นเขียวแถวในบริเวณถนนที่ออกไปอีกส่วนหนึ่งปรากฏว่าการ์ดซึ่งเหมือนกับการ์ดพันธมิตรนี่แหละการ์ดองค์การพิทักษ์สยามประมาณ500คนเฮออกมาที่จะรุมตีนักศึกษาเหล่านั้นค่ะ ทำไม เราไม่เคยที่จะไปจัดว่าคนดีแล้วเขาเรียกนักการเมืองในประเทศไทยและพรรคแข็งหมดทุกคนปล่อยให้คนดีแบบนี้ปกครองประเทศจะยอมไหมพี่น้อง เพราะถูกผิด เราไม่ต้องเรียนจนจบด็อกเตอร์ปีมันยิ่งกว่าด็อกเตอร์อีกมันได้ปริญญาเอกของนักต่อสู้ทุกคนเลยค่ะ พี่น้องอย่าไปนึกว่าเราจบป.4 จบป.7 เรายืดอกอย่างสง่าผ่าเผยบอกว่าโรงเรียนนปช.ให้ปริญญาหมดทุกคนแล้วค่ะ ในเวลานี้
ขวัญชัยไพรพนา ประธานชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด และแกนนำนปชไทยในวันศุกร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2555 จตุพรพรหมพันธ์ ณัฐวุฒิใสเกื้อ อดิศรเพียงและขวัญชัยไพรพนา พร้อมแกนนำเสื้อแดงชม นายขวัญชัยไพรพนา ประธานชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด และแกนนำนปช ขอเชิญทุกท่านเข้าพฤศจิกายน 2555 ณ ทุ่งศรีเมือง จังหวัดใสเกื้อ อดิศรเพียงเกต สุทินคลังแสง แห่งชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถรับชมการสดได้ทาง PNP Channel และ Asia Update นายขวัญชัยไพรพนา ประธานชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด และแกนนำนเข้าร่วมงานหยุดกบฏแช่แข็งประเทศไทย ในวันศุกร์ที่ 23 พฤศจิกายน ณ ทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุดรธานี นำโดยวีรสิกพงศ์ จตุพรพรหมพันธ์ ณัฐวุฒิใสเกื้อ อดิเดช สุทินคลังแสง และขวัญชัยไพรพนา พร้อมแก่อีสาน 20 จังหวัด ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง PNP Channel และ Asia Update นายขวัญชัยไพรพนา ประธานชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด และแกนนำนปชไทย ในวันศุกร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2550 พรหมพันธ์ ณัฐวุฒิใสเกื้อ อดิศรเพียงเกต สุดขวัญชัยไพรพนา พร้อมแกนนำเสื้อแดงชมรมคนรักภาคอีสานต้นไป สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง PNP Channel และ Asia Update นายขวัญชัยไพรพนา ประธานชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด และแกนนำนปช ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานหยุดกบฏแช่แข็งประเทศไทย ในวันศุกร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2555 จังหวัดอุดรธานี นำโดยวีรการมุสิกพงศ์ จตุพรพรหมพันธ์ ณัฐวุฒิใสเกื้อ อดิศรเพียงเกต สุทินคลังแสง และขวัญชัยไพรพนา พร้อมแกนนำเสื้อแดงชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง PNP Channel และ Asia Update นายขวัญชัยไพรพนา ประธานชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด และแกนนำนปช ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานหยุดกบฏแช่แข็งประเทศไทย ในวันศุกร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2555 ณ ทุ่งศรีเมือง
ใกล้ๆนี้ สิ่งที่เขาจะทำ ในเมื่อพรรคการเมืองเช่นพรรคประชาธิปัตย์พ่ายแพ้แล้ว สิ่งที่เขาจะทำก็คือสร้างกองกำลังแบบที่เราเห็นอยู่ซึ่งจะแสดงตัวพรุ่งนี้ และกองกำลังเหล่านี้ต่อให้มาเป็นแสนคนต่อให้มาเป็นล้านคนถามว่าจะคว่ำรัฐบาลมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำ ก็คือทำให้มันเกิดเรื่องวุ่นวาย ให้มันเกิดจลาจล ให้มันแสดงว่าให้ระมัดระวังเราไม่เล่นเกมของที่มีวุฒิภาวะเราจะไม่เล่นเกมไดโนเสาร์เป็นอันขาดค่ะ ให้ต่างประเทศดูว่าประเทศไทยยังมีเป็นวันที่โชว์ไดโนเสาร์ประเทศไทยค่ะ คนเหล่านี้จะปรากฏตัวมาพร้อมกับส่วนหนึ่งล้วนเป็นตัวแสดง ไม่ใช่ตัวข้างหลังตลอดเวลาค่ะ เราต้องเข้าใจว่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ต่อเนื่อง กลุ่มคนเหล่านี้ในเว็บไซต์เขาใช้คำพูดว่าอะไร เขาใช้คำว่าเผด็จศึกตระกูลชินวัตรนี่คือเป้าหมายเขา ใช่เปล่าพี่น้อง บ้าสิ้นดีบ้าภาษาอีสานเรียกว่าอะไร เง่าเหรอ เอาล่ะเอาพูดพร้อมๆกันบ้านี่เอาพูดพร้อมๆกัน1 2 3เอาล่ะเพราะว่าอาจารย์ธิดาต้องขออภัยนะต้องยืนอยู่ข้างหลังครูเวียงเพราะครูเวียงนั้นสุดยอดแล้วค่ะ พรุ่งนี้จะเป็นการโชว์สวนสัตว์ไดโนเสาร์สิ่งที่แสดงเนี่ยมันเป็นภาพข้างหน้า ตัวจริงนั้นเชิดชักอยู่ข้างหลัง ว่าทั้งหมดเป็นเครือข่าย ทุนอำมาตย์ก็มีขุนนางอำมาตย์ที่เป็นทหารและพลเรือนที่เป็นสายอำมาตย์ก็มีแล้วช่วงนี้มันประหลาดจริงๆเลยพี่น้อง คนเหล่านี้จะรวมกันเพราะล้วนของการที่จะเคลื่อนไหวเขาพยายามระดมมากแต่ถามหน่อยว่า เขา มันก็ได้ ไม่เท่าใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ประชาชนไทยใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่แล้ว35 ล้านคน คำถามว่าไอ้เสอ้ายจะเอาคนมาเท่าไหร่ถึงจะมาสู้กับคน35 ล้านคนได้ ออกเสียงเลือกตั้ง เขาอาจจะเลือกพรรคเพื่อไทยแต่ว่าการที่เขาเลือกพรรคอื่นๆแปลว่า ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงซึ่งมีทั้งหมด47 ล้านคน47 ล้านคนนั้นมาออกคิดเป็น 70% คน 70% ออกเสียงในประเทศไทย เป็นเจ้าของรัฐธิปไตยเวลานี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเสอ้าย มึงจะเอามาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นความชอบธรรมเลย พี่น้องทั้งหลาย เราต้องพูดให้คนที่ไม่ใช่เสื้อแดงมองเห็นปัญหานี้แล้วออกมาเผชิญหน้าเพราะหน้าที่นี้เราไม่สามารถที่จะ ให้พวกเขาผลักกงล้อประวัติศาสตร์ไปอยู่ในยุคไดโนเสาร์ได้อีกต่อไปแล้วค่ะ มันบอกว่านักการเมืองเลวหมด แล้วถามว่าไอ้อื่นที่ไม่ชักพรรคเพื่อไทยทนอยู่ได้ยังไงยกเว้นพรรคประชามันบอกว่าพรรคการเมืองก็เลวนักการเมืองก็เลวไดโนเสาร์แก่ๆเท่านั้นที่ดีต้องปกครองประเทศไทยมันเป็นจะต้องมันเลือกมนุษย์พันธุ์ไดโนเสาร์ มันเป็นไปไม่ได้เสอ้ายเอ๋ย ความปรารถนาของนายทหารแก่ๆนายทหารเก่าๆและพวกที่ไม่ยอมคืนอำนาจให้ประชาชนท่านอยากได้ท่านอยากมีอำนาจอยู่เหมือนเดิม แต่ท่านรู้หรือเปล่าว่าท่านเผชิญหน้ากับประชาชนไทย ทั้งหมด60 กว่าล้านคน ไม่มีใครเขายอมให้ท่านแสดงตัวว่าท่านเป็นคนดีที่ควรปกครองประเทศเพราะเขาได้เลือกของเขาเรียบร้อยแล้วเบื่อเหลือเกินเลือกหลายทีชนะทุกทีค่ะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ จึงเป็นเรื่องที่ว่าเราจะต้องคุมเกมนี้ คุมคืออะไร ก็คือว่าให้ชัยชนะประชาชนที่ได้มา พัฒนามาเป็นลำดับ80 ปีต้องต่อสู้กับระบอบอำมาตย์หลายอย่างและเขาพยายามใช้ทุกวิธีที่ให้กับประชาชน เราจำเป็นที่จะต้องคุมเกมนี้คืออะไร ก็คือไม่ให้ชัยชนะประชาชนที่แลกมาด้วยเลือดน้ำตานั้นต้องสูญเสียอีกยืนคุมเกมนี้เลยค่ะพี่น้องเสื้อแดง เราจำเป็นที่จะต้อง ทำให้ประเทศนี้มีประชาธิปไตยที่แท้จริงนี่คือเป้าหมายของเราเราจะไม่ต้องการให้เลือดเนื้อของคนนั้นเสียไปง่ายๆอีกต่อไปน้องที่ว่า เราต้องทำความจริงให้ปรากฏ เราต้องทำให้คนที่สั่งฆ่าประชาชนในปี 53 ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและถ้าได้เข้าศาล เราไม่ได้ขออะไรที่เกินนิรโทษกรรมให้กับแกนนำแต่นิรโทษกรรมให้กับประชาชนเพราะประชาชนยังติดคุกติดตารางและถูกดำเนินคดีอย่างน่าอนาถ ได้ไม่สมบูรณ์แล้วถามว่าถ้า ให้เกมนี้ มีการสูญเสีย โดยที่ถอยกรูดไปเลย ถ้าถอยกรูดไปเลยจนกระทั่งเซ ถ้ามิฉะนั้นแล้วการต่อสู้ของเราที่ก้าวไปข้างหน้ามันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องให้กำลังใจรัฐบาลนี้ เราต้องการช่วยรัฐบาลนี้ และเรายินดีที่จะปกป้องรัฐบาลนี้เพื่อให้
นายขวัญชัยไพรพนา ประธานชมรมคนรักภาคอีสาน 20 จังหวัด และแกนนำนปช ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานหยุดกบฏแช่แข็งประเทศไทย
ของเราไม่ใช่เพียงแต่ว่า
ในวันศุกร์ที่ 23 พฤศจิกายน
ให้รัฐบาลนี้อยู่เฉยๆและอยู่ได้นาน แต่ว่ายุทธศาสตร์ประชาชนจะต้องได้รับชัยชนะเป็นขั้นๆดังเช่นข้อเรียกร้องที่ว่า ข้อเรียกร้องของเราที่ว่านะรัฐธรรมนูญฉบับคมช.เราไม่เอาอีกแล้วเราต้องการรัฐธรรมนูญใหม่ของประชาชนพี่น้องยังยืนยันไหม และเราต้องการทำความจริงให้ปรากฏ เพื่อว่าเราจะสามารถปรองดองและมีสันติสุขได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นจึงเป็นศิลปะอย่างยิ่งสำหรับรัฐบาลและประชาชน ก็คือด้านหนึ่งเราต้องการเป็นรัฐบาลให้นานที่สุดถูกไหมพี่น้อง อีกด้านหนึ่งเราต้องไม่ให้ชัยชนะของประชาชนนำไปแลกเพียงเพื่อการเป็นรัฐบาลอย่างเดียวแล้วสูญเสียเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ทั้งหมดถูกไหมพี่น้อง จึงเป็นศิลปะอย่างยิ่ง ทั้งให้กำลังใจทั้งสนับสนุนแต่เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปในวิถีทางการต่อสู้ของประชาชนใช่หรือเปล่าพี่น้อง เกมนี้ของเขาเขาคิดว่าเขาต่อสู้กับคุณทักษิณและเขาใช้คำพูดว่าต่อสู้กับตระกูลชินวัตรแต่ขอโทษ คุณเข้าใจผิด เพราะว่าข้างหลังทักษิณ และตระกูลชินวัตรดันมีประชาชนและคนเสื้อแดงเต็มไปหมดเลยค่ะ และที่จริงเขาไม่ใช่เผชิญหน้ากับคุณทักษิณ ที่จริงเขากำลังขัดแย้งกับประชาชน เพราะว่าประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยมาบริหารประเทศ คุณทักษิณ คุณยิ่งลักษณ์ล้วนต้องทำงานรับใช้ประชาชนและหนุนช่วยให้ประชาชนมีความสุข ใช่หรือเปล่าพี่น้อง แล้วถามว่าสิ่งที่เขาทำนั้นจึงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่ประชาชนจะยอมได้ เราจึงอยากฝากมาบอกพวกไดโนเสาร์ทั้งหลายว่า ประชาชนคนไทยคนเสื้อแดง ประชาชนทั้งหมดไม่ต้องการให้พวกไดโนเสาร์หมุนกงล้อประวัติศาสตร์ถอยหลังเราจะยืนคุมเกมเพราะเราจะดันไปข้างหน้าให้ได้ค่ะ เอาละค่ะวันนี้มีคนมามากหน้าหลายตาวันนี้อาจารย์ธิดาไม่พูดวิชาการนะคะเพราะว่าเห็นใจว่าพี่น้องทั้งหลายขณะนี้นั่งแล้วก็ลำบากแล้วก็เหนื่อยรวมทั้งฝนด้วย ก็อยากจะให้กำลังใจพี่น้องภาคอีสานให้กำลังใจชมรมคนรักอีสานและ ชมรมคนรักอุดรว่า เส้นทางที่เราเดินมายากลำบากหลายปีอย่าเพิ่งท้อถอยเราต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือชัยชนะของประชาชนที่บ้านนี้เมืองนี้ต้องมีประชาธิปไตยที่แท้จริง ต้องมีความยุติธรรม รัฐบาลนี้ต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเท่านั้นอาหารเราจะสู้ตาย ไม่ว่าจะรัฐประหารแบบไหนก็ความขัดแย้งของคนเสื้อแดงเลิกเราสู้ตายแน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับปรบมือดังๆให้กับท่านประธานนปช.อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐครับ จากใจคนเสื้อแดงวันนี้ พวกเราส่งกำลังใจให้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรพร้อมคณะรัฐบาลทั้งหมดปรบมือดังๆยาวๆครับ ยาวพี่น้องยาวๆ แล้วพี่น้อง